กะทิใบเตยทุเรียนนมสดโกโก้ชาไทยนมชมพูชาเขียวชีส
จำ อร่อยอย่างนี้ต้องเหมาทั้งร้านแล้ว
ได้แล้วครับไปลุยกันต่อครับ ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้ผมกับลุงชัยนะครับอยู่ภายในงานเกษตรแห่งชาตินะครับจัดขึ้นที่คณะเกษตรมช.แม่เหียครับผม
ครับผม
วันนี้ผมกับลุงชัยจะพาทุกท่านไปตะลุยกินของลำกันภายในงานครับไปดูบรรยากาศด้านในกันครับไปลุยกันเลย
ได้
ครับผมมาถึงแล้วนะครับ ร้านนี้ก็คือร้านกะละแมแม่เกดครับ
ครับ
เจ้าของร้านงามขนาดครับ ร้านนี้นะครับเดินทางขายทั่วประเทศเลยครับ
ครับผม
ไปเอาไปลุยไปพอกันทางไหนครับ มาเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ความเหนียวกันเลยครับว่ากะละแมแม่เกดเนี่ยเหนียวแต่ก็ครับดูถ้าอย่างนี้ปัจจัยแม่เกดทำให้ดูหน่อยครับ นี่ลุงชัยต้องทำแบบนี้
อ๋อ
ของจริงครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับกะละแมแม่เกดมีหลายรสชาติฝากได้
กะทิใบเตยทุเรียนนมสดโกโก้ชาไทยนมชมพูชาเขียวชีส
จำ
ตอนนี้จะมีการป้อนอาหารสัตว์นะให้อาหารสัตว์
นี่ต้องยืดอย่างนี้ดิโอ้โหไม่ยืดให้หนูเลยอะ
พักพวก
นอกจากกะละแมแล้วเราก็จะยังมีขนมหม้อแกง อันนี้จะเป็นตัว
ครับ
original จะบอกว่าขนมหม้อแกงของเรามีหลายรสมากเลย ตัวนี้ขายดีที่สุดจะเป็น original แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรสชาติใหม่โอวัลตินหนูกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีที่ไหนแน่นอน
อ๋อ
มีที่นี่ที่เดียวและที่แรกค่ะ
จะไปลืมมาอุดหนุนกันตัวนะครับขนมหม้อแกงเมืองเพชรครับนี่เลยสาวงามครับ ครับผมและนี่ก็เป็นแหมหนึ่งร้านนะครับที่ขายดีคนต่อคิวซื้อกันนักขนาดครับนี่ก็คือร้านปังเวอร์ไส้ทะลักครับไส้เน้นๆว้าวไส้ทะลักเน้นๆเลยครับ
อร่อยอย่างนี้ต้องเหมาทั้งร้านแล้ว ดำ
ปังเวอร์เวอร์เวอร์อร่อยไส้ทะลักอร่อยแบบเวอร์เวอร์จะไปลืมมาซื้อกินกันตัวนะครับผมอะจืด
เวอร์เวอร์
นี่โอ้นี่เลย
โอ้นี่เหรอ
King of the Food นี่ลุงชัยอยากกินอาหารทะเลอย่างเช่นปลาหมึกแมงกะพรุนต้องมาร้านนี้เสียอย่างเดียวคือขายปลาหมึกเฉพาะตัวผู้ตัวแม่บะหมี่เลย
ที่หัวแน่ว่าเพื่อนขายเฉพาะตะปู
มีก็หนวด ใหม่ๆฮ้อนๆเลย ลำกันนะ น้ำจิ้มนี่ลำเวอร์เลยโอ้โหเป็นตัวก็มีลุงชัย เอาตัวใหญ่ก็ได้ครับตัวหนึ่ง หมึกเกาหลีกินทุเรียนบอกว่า
ลำครับ ขึ้นยังป้อกินหิวเรือนไว้
แคบหมูบ้านเขาเบลเลอร์เบเตยอย่างแง่ว
แคบหมูโป้อย่างข้าวเกรียบ
ใช่ข้าวเกรียบอ่ะ
นี่ยังมันข้าวเกรียบกะเพรากรอบ
เฮเดฟาร์ม เขาว่าแคบหมู
แคบหมูห้าอย่างข้าวเกรียบมันม่วง
จีมอจีมอ กรอบแต่ว่ะ
แต่มันแต่บอกเกลียวหาจมูกรสเนี่ย
มาเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ ก็กินเปิ้ลอ่ะกินยังซื้อเปิ้ลห้อง
ไปซื้ออย่าง จิ้มอย่างเดียวก็พออ่ะ
ห้าอย่าง
ครับผมข้าวเกรียบเฮเดมีหลายรสชาติครับบอกว่าจะเป็นเห็ดหอมสาลายมันม่วง
อะโวคาโด
ครับผม จะไปลืมนะครับมาแวะซื้อกินกันนะครับได้แล้วครับไปลุยกันต่อครับ นี่ร้านอย่างบาทเหลืองๆเอเจี๊ยเอเจี๊ยเนี่ย
น้ำแข็งใสสไตล์ญี่ปุ่น
โอ้ยน้ำแข็งใสสไตล์ญี่ปุ่นเอาอย่างก็ได้ที่กินแล้วมันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนี่ดีกว่าที่มันเย็นชุ่มฉ่ำนอกต้องใช้นอกอันนี้อย่างครับเลมอนโซดา
อันนี้เลมอนดองน้ำผึ้งแท้เจ้า
ครับ เอาให้ผมแก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่ง
โอ้ ลุงไทยมันมีบิงซูตัวนี้ว่ากำลังทำมันน่ะ
อ๋อ
น้ำแข็งเต็กบ้านเขาเนี่ย
แม่
อันนี้เพิ่นนำน้ำแข็งมาจากขั้วโลกใต้เลยครับ
เจ้าประมาณนั้นเลยเจ้า
ได้โป้
ครับผม
เจ้า
โอ้ฝากร้านได้เลยครับ
เป็นไดเจ้าลำก็เจ้า
ลำครับ
โอเคเจ้า
หวาน
ก็จะมีน้ำแข็งใสนะคะ ก็จะมีน้ำแดงค่ะ น้ำส้ม น้ำสับปะรด น้ำเขียว แล้วก็เป็นบลูฮาวายนะคะ จะได้กิน 5 รสชาติใน1ถ้วยเลย
โอ้ยสุดยอดเลย
นี่เลยด้านในก็จะมีท็อปปิ้งให้2อย่าง
ครับผมนี่เลยครับของลำนะครับ มามอบให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ ที่ในงานอย่างครับ
ในงานเกษตรค่ะมชค่ะ
ในงานเกษตรมชไอ้เสมลุงชัยมาจิมจนพอทั่วร้านหมดแล้วครับผู้ร้านมีร้านที่ไหนบ้างที่ เขายังไม่ได้ไปมีก็
จีมากู้ร้านแหละ
<laughs> ภายในงานนะครับเพิ่นรวมนะครับของกินเยอะแยะมากมายนะครับ เอามาไว้ที่จุดนี้นะครับ ท่านสามารถเดินทางมาซื้อกินกันได้เลยครับโอเคครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ร้านอย่างครับ
ร้านมิโกริไอซ์โนค่ะ
ครับผมฝากร้านตัวครับขอบคุณครับ
ค่ะ
จืดปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
กินยังมันเนี่ย